สวัสดีครับพี่น้อง แลงวันอาทิตย์ พามากินลาบเนื้อ กินอยู่ในเฮือน ลาบเนื้อมีลาบสุกแหน่ มีลาบดิบแหน่ ก้อยดิบ มีผักชีลาว บักเขือ บักแข้ง
ลูกลงให้หน่อยเบิ่งนะ
วันเกิดเสด็จพ่อ สุขสันต์วันเกิดนะคะ เค้กเพิ่นก็ตะมุตะมิมากเลยนะคะทุกคน นี่ ผู้เจ้าของวันเกิดเพิ่นนี่ มาเป่าเค้กวันเกิดค่ะ สุขสันต์วันเกิดเด้อ ให้อายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสิมี
เดี๋ยวบ่ทันได้อธิษฐานอีหยังเลย
เฮงๆ ปังๆ
โอ้ย เอาส่ำอันนี้ละ
พี่น้องเบิ่ง ตบท้ายด้วยของ
มา มา มาดิ
ของกิน
กินข้าว กินข้าวไป กินตั้งแต่ลาบเนื้อนี่ล่ะ
คือกินดุแท้ เขาสิว่าเกิดอยากกินนะ มื้อนี้วันเกิด นี่เจ้าของวันเกิดเพิ่น พี่น้องเบิ่ง โอ้ สุดยอด
กำลังเกิด กำลังเกิด กำลังเกิด
กำลังเกิดเด้อนี่ อายุกำลัง 18 ปี
นี่ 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 เอา เอา
ใช่แล้วตัวสุก
สุกตัวนี้ นี่ สองอันสุก คันบ่เค็มก็
ข้าวเจ้าอยู่บ่
น้ำปลา เจ้าเอาข้าวเจ้าก่อน เหนียว
ข้าวเจ้ามันอยู่ไส
สิแบ่งให้
สิแบ่งให้
ข้อยสิไปเอาจานมาแบ่ง
ได้มันก็กิน
เออ
นี่ข้าวเจ้าข่อย ส่ำนี้พอ กินหลาย
นี่ข้าวเหนียวก็
นี่หยังเลยบักม่วง
ไข่ ไข่
แต่เช้า
ตัวนี้เอาไว้นอก ไข่ไว้นอก นี่เอา
ไข่ไข่เป็ดเหรอนะ
แล้วเลยกิน กินเดียวกินเลย บ่มีผักเลย
จานมัน ผักก็ละเขือเทศ นั่นเด้ ผักสะไล หมากสะไลที่มัน
อุ้ย ก็เลยล้าง
ล้าง ล้างในหม้อขาว นี่น้ำล้างมะเขือ
นี่
เออ ล้างสะไล
จะนั่งบังกล้องอยู่นะ อย่าไปพูด
จังหวะเป็นขึ้นเลย เออ
มาครับพี่น้อง กินข้าวนำกัน ลาบเนื้ออีกแล้ว กินแต่ลาบเนื้อนี่ละ ของถนัด
ของถนัดอีกแล้ว
ของถนัด พูดครับ เนี่ยพูด
มือดีมันมาคือเขาละ
เออ แล้วแต่เฮาเอาไปบ่แห้งแล้วดอก
ที่บ้าน
มื้ออื่นเด้อ มันก็
ยำ
ส่งอีสานก่อน อีสานมันเลาะขึ้นหลังเด้
กินบาดนี้
จะไปยังครับ
แซ่บ
ไปยังครับ
เอาเงินไปให้ป้าแขยัง
ขายไปแล้ว
เออ ไม่เหมือนกัน
อันเดียวกัน เดียวกัน แต่ว่าตัวนี้เพิ่นสิหนักทางอันนี้
สูตรเข้ม
มาเด้อ มาเด้อ
เออ
ผมไม่มองขึ้นน้ำ
เออ
นี่พี่น้อง เมนูเด็ดวันนี้
เดี๋ยวพี่ย่าเจ้า
มา มา
ยำปูม้าค่ะพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวพี่ เอาแต่ปลาพี่ เออ
ใส่ขายำนะคะ
กินกัน กินกัน
ผักแกล้มก็หลายหลายค่ะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาบ่ต้องจืดเลยพี่น้อง นี่ ทุกคน
โอ้
มะระขี้นก ขมอำลำพี่น้อง โอ้ย กินกับลาบนี่ กับลาบดิบนี่ พี่น้องเอ้ย นี่ เข้ากัน
อันนี้มะระขี้นกหรือมะระยาวปกติ
ผสมผสานกันเลย ยำ
ต้องว่ากูบ่กินเพิ่ม
โดยยำ ยำปูม้าแซ่บๆ กินแล้ว กินน้ำกันเลยค่ะเด้อ
ยาพูดครับ
ขอให้คลิปล้อบ้าง
เออ เดี๋ยวมาเนี่ย เจ้า
กินแซ่บอยู่
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
เนี่ย
นี่ ที่ล้อไปมา เดี๋ยวมา
ยำผัก
ลุก
ก็ถ้า ก็ต้องหันคือยังค่อย
เครื่องไปแก่มันมี หัวเสียหรือบ่
ไหน นี่เด็ด นี่
บ่แม่น
เออ
บอกสิถามมันอยู่ว่า มันเกี่ยวกับแบบใด อิหยัง
เอามีอะไรถึงมา
สิไปเฮ็ดข้าวหนึ่งหั่นแล้วงาน
มื้อนี้เขาอยากไปยังไปประชุมนะ
ประชุมอยู่ไสล่ะ
แล้วล่ะคำบอก
เอาเขียนเอา จะตุ้มแก่หยัง
บ่ขมดอก
เงินน่ะ
หมากสะไลพันธุ์บ่ขมเลย
ประชุมยังสิได้เงิน เอ้า ลูกค้า
มารับที่รถแน่เลยดูทรงแล้ว
มันเป็นพันธุ์ เป็นพันธุ์
แล้วแม่ติ๋วเขาลงชื่อ เขาได้เงิน
คือเงินนะ
คนละแบบ ซุ่มอบรม
ต้องผมว่าแม่
เขาบ่ เขาเอาไปหมดอยู่
ลูกก็เด็กให้
เอ้า เสียเงินลง
ไม่ขมเลย ไม่มีรสขมเลย
คนมาเพิ่นบ่ได้ทำ
เขาก็ลงแต่หม่องดู
ว่าให้บักแดงไปลงแข่งบ่
กินมึง แซ่บบ่
ไปชุ่ม
แซ่บ กินเหรอ
โอ้ แซ่บ กินบ่
แซ่บ ก็กิน
ไข่ก็สุกแล้ว
จุ่มเลย
เออ เขาเฮ็ดเพื่อโตก็
ว่างที่ ว่างานเพิ่นไปชุ่มเอาหนึ่งเลยเนาะ ไป
อยากให้มันพุงมัน
มาที่กลางตรงน่ะไปอยู่
เออ ติวหลายคน
เว้ย
เอาหลานไปนอนดีกว่า
ทำไม
ไปไหนก่อน มาเจ้าห้องประชุม
โอ้ย ขมดีขนาด เขาเอิ้น
ไปทำงานเขาจะเออ
หมากสะไลขี้นก ผักไส่ ผักไส่
เขียน
ผักไส่
แซ่บ บ่ขมแล้ว
แต่มันเป็นผักไส่พันธุ์ มันก็เลยบ่ค่อยขมแฮง คันสะไลขี้นกอะมันสิขมแฮงหน่อยหน่อย ขมอีก
เออ เอาแต่ผักบุ้ง ก็เลยแต่ผักบุ้ง
บอกกินโชว์ ปู
เออ
กินโชว์นะ
ปูม้า
ยำปูม้า ไม่เลย กินเนื้อมัน กินอะไรมัน
บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่
ยำปูม้า
ลูกเพิ่นมาฉลองวันเกิดให้ เพิ่นซื้อปูม้า ปูอิหยังแหน่
ปูทะเล
แซ่บ
มันสิได้ยินนะ
ไข่ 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 แซ่บของเพิ่น แซ่บของเพิ่น เกิดมากำลังเคยกินน่ะพี่น้องเด้ กำลังเคยกิน เข้าท่า บ้านนอกเฮาจังซี่ล่ะ โดนๆ กินเทื่อพี่น้อง แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
เหนียวได้จ้ะ กินละ
เข้าท่า เข้าท่า
อันนี้ไม่กินได้ นี่กับข้าว เอา
เดี๋ยวกันนะ
เอากระบวงสดมา จนมัน
หมดแล้ว ใช่ไหม ครับ ครับ ครับ
โอ้โห มันมะเขือลูกใหญ่จัง มะเขือเราปลูกนั่นน่ะ โอ้โห มันแก่ไหมแม่ ลูกนะ
มันคือข้าวเจ้ามันคืออีดีเด้อพี่น้องเอ้ย มันต้องกินกับข้าวเหนียวอยู่ดี ได้ระวังมันกินกับข้าวเจ้า
หลอมนั่นนะ
อาหารอีสานเนาะ
ลาบเลือดเดี๋ยวจังหลาย กิน
เบิดบ่
ก็บ่แล้ว ซ้ำกันเลย
เออ
ตัวนี้มันไข่เด้ เวลาหมักถึงมันไข่
ใครกินนี่ล่ะ กินผู้เดียว
โอ้
กินสองคน
มาก
เอาไปขั่วติล่ะ
ขั่วเด้อ
เตาแก๊สก็บ่มีเนาะ ถ่านยังบ่
ใส่เพิ่มบ่
อู้ เผ็ด เดี๋ยวค่อยไปกว่าจังว่า
มันอยากใส่เค็มครับ
โอ้ เค็มบ่
พี่น้องเอ้ย เอาละ
เดี๋ยวเอาไปขั่วก่อนพี่น้องเอ้ย
แซ่บ บ่ขม
กินผู้เดียว บ่หมด
อย่าปากบอกคนนี้สิ ลาบเลือดเป็นแค่กินบ่หมด
อย่าปาก อย่าปาก คั่วก้อยให้เพิ่นก่อนพี่น้อง เฮ็ดก้อยหลายโพด ลาบสุกบ่หลายปานใด เลยคั่วให้ผู้เฒ่าก่อน เพิ่นกินลาบสุก คั่วก่อน คั่วให้มันสุกก่อน ค่อยให้ผู้เฒ่ากิน ลูกเพิ่นมาซื้อเค้กมาฉลองวันเกิดให้ โอ้ ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ลูกบ่ลืมวันเกิดพ่อ เพิ่นซื้อเนื้อซื้ออันนี้มาลาบ มียำ มีเค้กมาให้ คั่วมันสุกจักหน่อย ฮ้อน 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 ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย